สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ แอบส่องลูกสาวครับนี่ครับ
นอนแน่
ไปอีลาอีลา
ครับ อาบแนะนำดิ
ปุ ยปุยลุยตัวละปุยลุยอีลาปุยลุย
หล้าบ่กล้าไปอาบน้ำ
สิว่าให้ฟัง
อืม
พอมาหอด เขาว่า โอ้เพิ่นยางมาแล้วเว้ยเพิ่นยางมาแล้วเพิ่นถามหาว่าป๋อมแปมมาแล้วบ่ครับ ก็เลยว่ากำลังสิมาครับ ประมาณ 30กิโลก็สิฮอดบ่ให้เพิ่นมาอาบน้ำอยู่นี่เด้อเพิ่นว่า ให้ผมแปมมาอาบน้ำอยู่นี่เด้อเพิ่นว่า
เพิ่นยานจะว่าอาบน้ำไหมเอ่ย
บ่แม่นยันยันลูกสาวบ่มีหม่องอาบน้ำ
บ่แม่นดอก เลาย้านหนูบ่อาบน้ำ
เออ ก็คือสิว่าล่ะคือ
แล้วหนูสิไปสภาพนี้เลาสิหัวขวัญหนูเดะบัดนี้
เอิ้นเอิ้นเอาซะบ่พ่อพ่อผมแปมมาฮอดแล้ว พูดแล้วมาแล้วเว้ยแล้วมาแล้วเว้ยแล้วมาแล้วเว้ย <laughs> เราลุกขึ้นปักเลยวะ
มาแล้ว มาแล้ว
อี
คุ้มหัว
พ่อ
คุ้มหัวมึงเคยมึงอิสลามเนี่ย
ฮะ
ไม่ฉันดอกไม่ได้สระผม
มาแม่หันหน้ามามึงดู
อะไรวะกันนะ
หันหน้ามามึงดูเออเออ
หวีพ่อเฮ็ดบาปหล้าให้
เรามาแล้วเรามาเราเอาโทรศัพท์มานำเรามาถ่ายรูปได้เราจะมาถ่ายรูปแท้
ใส่หมวกกัน
เราจะมาถ่ายรูปน้ำแท้ <laughs> โอ้โหโอ้โหมันปิดอำพรางเจ้าของวันนี้พี่น้อง พี่น้องมึงพี่น้องพี่น้องมึงเป็นอำพรางเจ้าของ แล้วเป็นแฟนคลับเอฟซีปอมแปมเนี่ย
ครับแล้วพ่อไหม
ปอมแปมมาฮอดแล้วพ่ออ่าพ่อถามหาปอมแปมเป็นบ่
บ่ยามไหนเห็นแตะไลสวนยามมื้อเช้าซั่นดอก
อ่า
ไปติดตามไป
เอ
พ่อ
ติดตาม
อ
พ่อหูหูบ่ก่อนสิลงรถนี่เพิ่น
ถ่ายคลิปกันบัดนี้
ก่อนสิลงรถนี่เพิ่นอันนั้นย่างคักเด้
เซาๆๆๆ
แป้งก้ายเอาหมวกมาใส่หัวเพิ่นฟูเด้
หัวฟูตั่ว
เออ
เออ
เดี๋ยวออกเมื่อไหร่
อย่าทายพ่อพ่อบ่ได้ใส่เสื้อ
บ่ บ่ติดเหลืองบ่
งานเบิ่งเอาพ่อบัดนี้ตัวเป็นๆมานี่ครับ
อีพ่อมารับหล้าไปอาบน้ำบ่นี่
โอ้ไปอาบน้ำก็ได้นี่งานเฮ็ดงาน
อาบแน่น้ำ
งานเลิกงานนี่ว่าอาบนี่ก็ได้
พ่อ
เอาจั่งซี้ให้หล้าถือเอาค่ะค่ะกัน
เบิ่งดู ลูกสาวเจ้า
ทุกคนเขาจะเอาเก็บผู้ละห้าบาทข้างหลัง
เฮ้
หอประชุม
ครับ
อืม
อาบก็พอเลยนะอาบแล้วก็แล้วเลยแล้ว
อุ้ยทานยาม
ลูกสาวเจ้าว่าท่านได้อาบน้ำให้พ่อเลย
บ่
ดีพ่อเห็น อันนี้คือภาคอื้อหืดอาหาด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ภาคนี้คือภาคอื้อหืดอาหาดครับพ่อวันนี้ภาคใหม่ได้ป่ะนี่
การใช้
ภาคใหม่สิเป็นพญาหงส์ขึ้นเวทีได้ป่ะนี่
มาแล้วครับผมมาแล้วพารวยมาแล้ว
อ้าวเพิ่นสิไปจอดใส่ป่ะนี่คือบ่ลงหม่องเก่า
หลังจากเจอรถไปสอบมาก
พี่ไหมหมองนี้ขั้วเขาจะจอด
ร้าน ร้านร้านกินเขาวก็มีร้านปลายางนั่นแหละหมองกินเขาว
อีหลี บ่ยากดอกห้องขึ้นนี่เลยเด้
รถบัสจะมาจอดตันไง
ผมสั่งก็จอดสำนักงานพ่อแล้วบ่เขาจอดนี่ก่อนพ่อแล้วบ่ทันปิด
มันไปจอดก็ได้นั่น
เราสิปิดสำนักงานหาโมง
ผมแพ้มาอาบน้ำมาลามา
นั่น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 
พี่โจอาบน้ำแล้วโจ
ไปว่าพ่ออาบแล้วไหมพ่อมาหอดก้นหมูอาบก้นหมูไหม
สภาพมันโอ้โหอาบน้ำผู้ถามในบัด
จือบ่บ่นี่
สิมีแต่กินคนที่เขาเจ้ามาอาบไปอาบน้ำ
จือบ่ เขาหูว่าลูกสาวบ่อาบน้ำเขามาเอิ้นไปอาบน้ำว่าพี่น้องครับ
บอกอาจารย์เขาจะแต่งเพลงให้ซะเอ้ย
เออ เป็นหยัง
อาบน้ำแน่
เออ
อาบน้ำแน่
พอแล้วมาเอิ้นลูกสาวไปอาบน้ำครับ ครับ
เอาของแปมนะ
ไปไปสิบ่ย่างตามดอกให้อาบแล้วก็ได้สิมาทาย
เออเดี๋ยวอันมาเบิ่งหลัง
กาแฟกาแฟ
มาเบิ่งหลังตอนที่
เอาครับ
กาแฟห่อน
โอเคครับ
เป็นอาบน้ำแล้วนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวชมคลิปต่อครับ หลังจากลูกสาวอาบน้ำแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับ ลูกสาวผมครับ
เอาคือบ่สาผมสาหยังแหน่
มาแล้วมาแล้ว
ฮะเป็นหยัง
เพื่อถ่าถ่ายรูป
ไผถ่ายถ่ายรูป
ก็
นั่นดิ
อาบอีหลีบ่ดิ
พอ FC เด้
เพิ่นได้ถ่ายถ่ายรูป
พอ FC เด้นำมาเอิดไปอาบน้ำไหมนี่เราออกจากสำนักนำมาเอิดไปอาบน้ำ
บ่ นำบ่นำก็ต้องสระผมก่อน อย่ามาอ้างว่า FC ถ่าถ่ายรูป
บอมัน
แม่นบ่พ่อ
มันเป็นสันดานของคน
สาบ่ได้ ก็บอกเลยว่าสอง
แม่นอยู่
คนบ่มักอาบน้ำ
มือสาเทียหนึ
อ่
ง
แม่นอยู่
ย่าว่าสองเป็นอาทิตย์พุ่น
แม่นอยู่ข่อยก็ว่าอยู่
เออ
สองวันสา
บ่ได้เฮาเว้ยเฮา
บ่แม่นเด้ข่อยข่อยเอาเอาเอาไอ้ถุงยางคลุมผมให้พร้อมเด้คิดอยู่ว่านางสิบ่สระ
บ่ซานางจะได้กับ
ก็เลยเอาถุงยาง
จะอาบนี่ก็บืนตายอยู่
เอาถุงยางคลุมผมบ่ให้สระนะ
นางไปงานแต่ละหม่องภาวนาเด้
นี่ครับตอนอาบเสร็จครับ
ภาวนาหยังหูบ่
ฮะ
อย่ามีห้องน้ำเด้ออย่ามีห้องน้ำเด้อภาวนากับบ่เงาะภาวนาซอยกัน
เตี้ย เออ
โอ้ยอาบน้ำอยู่เด้อ
เจ้าหัว
เออ
ข่อยไปอาบน้ำก่อนหมู่เนาะ
อืม
มันก็นั่งซึงักซึงักคือคนใต้ภาคไหมไปอาบน้ำไปเงาะเธอแรกเธอแรกอะไร
บ่ทันไป
ข่อยยางหุ้นรถรอบสองมาเนี่ยไปอาบน้ำไปเงาะ
เออ
อาบน้ำไม่ใช่พ่อสองอะนะ
บ่ทันได้เด้
บ่สองก็บ่บ่เดี๋ยวสองสองอะนะ
เออเออ เออ
สามมานี่ไปแม่เงาะกระเป๋าเฮียตกเต็มพื้น เก็บของมานี่
แสดงว่าบ่ทันตื่น
เออ
คนมันดีฝ่าน้ำคนมันนั่นอยู่ติ
นาน
อิหยังเกาะ
คนสีฟ้าน้ำคนปานนันอยู่ที่
หมายความว่าจั่งใด
เอา
มันสิเร็วท่านใจไปเลย
แหม่
อืม
แบบว่าเฮาเว้าปุ๊บ
มันสิไปอาบมันสิไปอาบตัว
เฮา เฮาเว้าปุ๊บ
อืม
มันสิให้เร็วเลยจังเทิงเฮาเว้าบ่ได้
เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่คลิปแรกที่กินข้าวไปอ่านเบิ่งเด้อ
เออ
เซาบอกเด้อเขาว่า
เต้นั่นตัว
เซาเอิ้นเด้อเขาว่า
นั่นตัว เอิ้นเป็น10เทื่อพอเอิ้นกินข้าวเป็น10เทื่อยันลูกบ่ได้กิน
อืม
บ่งึกบ่งัก
เซาเอิ้น
เห็นบ่ FC เขาว่าล่ะเห็นบ่
ผมอยากนอนเนาะ
ก็ฮู้อยู่อยากนอนพอก็เห็นนางตากแดดพอก็เลยเอิ้นมาเข้าห่ม
เจ้าเด้อผิด
มานั่งพัดลม
เจ้าผิด เจ้าสตาร์ทเจ้าปิดเครื่องรถ เจ้าปิดเขาว่า
ผู้ใดสิว่าหยังก็ว่าลูก
เตี้ย
ถ้าจะให้ น่าจะให้ลูกนอนก่อนเขาว่า
ว่า
เขาคอมเมนต์มาเตี้ย
เออ
โอ้ยข่อยผิดขอโทษขออภัยแฟนคลับ FC เด้อข่อยผิดผิดย้อนย่านลูกบ่ได้กินข้าวก็เลย ปิดเครื่องดับเครื่องแล้วชวนลูกลงไปกินข้าวโอ้ยข่อยผิดบ่โอ้ยขอโทษขออภัยครับผิด
เออ เออ
แม่ยายไล่แล้วเป็นแม่พ่อใหญ่บีแล้วเป็นพ่อแบบ
หลาย
อืม
เออเป็นพ่อก็ต้องคุ้มลูกตัว
เออ
ไม่ยีไล่แล้วเบงพวกหนูออกทางไหนบุ
ฮะ
ผู้ขี่กูนี่เด้
<laughs> ว่าจั่งใดก็
เบิ่งในขี่เต็ม
ว่าจั่งใดก็บอกใหม่มึงดู
มีไล่แล้วเบงพวกหนูออกทางไหนบุสุด
โอ้
ผู้ด่ากูนี่เด้เบิ่งแน่หัวมึงมีแต่ขี้กูน่ะตัวน่ะเอ้ย
ย ฮะ
พูดแล้วล่ะโชคกระโปรงเงินมาลาออกทางดัก
เออ เออ นั่นล่ะ
เออเพิ่งหูโต้เจ้าของบ่อีหล่า
มึงฮู้บ่
บอกกัดเจ้าของมันเจ็บหน่อยที่สุดแล้ว
เออ
ถ้าไหนแล้วเอาแล้วเราแปลนโพด
คันคันผู้อื่นกัดเด็
โอ้ถลอกปอกเปิดเว้ย
เออ
แดดชื่ออะไรครับบ่นี่ฮะ
บ่ไรนี่ มันห่มมันทั้งพี่
มื้อแรกเพิ่นเปิดหม้องอาบน้ำฮอดสี่โมงแลง
อันดับแรกคือตำหมักแตงก่อนเลยนี่หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วตำหมักแตงก่อน
ปาด มาสิทดลองฝีมือเชฟใหม่
ทดลองซีซีซีใส่เซบีทดลองเด้อ
โอ้ยคอย
เซฟไหม
แต่ที่จริงรอดไส้ค่ะพี่น้อง
คอย คอยอันนั้นจัดรายการเชฟประทะเล็กกับตัว
บ่ บ่รอใส่ได้อขอยกินข้าวมาแหละ
เชฟครับ เมนูรังสรรค์ของเราวันนี้มีแตงกับกระดูกไก่
เติมน้ำมันได้เต็มถังเลยกิ
กับกระดูกไก่ ท่านคิดว่าท่านจะทำอาหารอะไรครับเชฟ
ผัดแตงใส่ไก่ วันต่อไปผัดไก่ใส่แตง
เอ่อเชฟครับ สิถามมาทีนะเชฟครับ วันนี้มีแตง
พี่พ่อจะพา
กับกระดูกไก่
พี่พ่อไม่จะพาแบบพี่พ่อนั่นเราเป็นเฮ็ดงานนั่นแล้วไม่อุ้ยสิวสกปรกเกิด
เฮ็ด เฮ็ดงานอยู่กองทุน
ห้องน้ำแล้วก็จะได้ห้องน้ำเนาะ
ด
ดีอะเนาะ
ี
ในตอนที่อาบอาบรถจอดนี่ได้นี่
สะอาด
อาบแล้วค่ะเพิ่งอาบเพิ่งเสร็จ
อาบแล้วแต่ว่าล้างแต่หน้า แต่ไม่รู้ว่าอาบหรือเปล่า
ผมก็ยังไม่สระนะคะ
ผมเปียกนิดหน่อย
ผมยังไม่สระค่ะ
ผมนี่ผมนี่สเปรย์เหลือเต็มเลย
ให้พ่อให้พ่อให้พ่อเบิ่งพ่อพ่อเบิ่งดู
แต่ว่าว่าเขาบ่ได้ได้มาไล่เขาจนข้อเอียงเด้อ
ผม บ่บ่เบิ่งผมลูกก่อนนี่ป้ายผมลูก
โอ้ยผมเป็นปลายผมไม่กวด
นี่หยัง โอ้ย
สูสีกัน
หาว่าลูกสาว
บูลลี่เด้
อ่า
นี่ล่ะขึ้น
บุรีบุรีเด้เขาสิติดหนึ่งมาแรกแล้ววันที่สิบเจ็ดนี่
เอ
โอ้ย มันติดแปดมาแรงนะเถอะ
อ เจ้าหัว
เอาถ้าว่าติดมาจับมือกันเลยเหรียญพุละสามร้อยมา
บ่ไอ้กันใช่เจ้าหัว
มา
เจ้าหัว
กาเลย
มื้อคืนมื้อคืนโอ้ย
เล่นกันล่ะ
อืม
น้ำบ่อาบกับหมานี่อีกแล้ว
ไปมา
นี่
มาไล่คูเปอร์
จริงๆแล้วคนบ่ได้เลยหมาได้
เอ๊ะเอาแม่นบ่
ไม่แต่ของ ไม่แต่ของคูเปอร์
เต้
เออ
นึกว่าแต่ของปอมแปม
บ่เขาสิให้มันหยังน้ำบ่อาบเขาสิให้มันหัวปอดมันหยัง
แม่นบ่แม่นบ่ลูกสาว
เออ
อีหลีว่ะ
ได้อยู่มื้อคืนค่ะอย่าสระผม
ได้สามร้อยคูเปอร์ได้แปดพัน
โอ
แต่ว่าส้แต็กของคูเปอร์เบิด
ปาดมื้อแต่กูเปิดก่อนมาฮอดน่ะกินหนึ่งสองจานพุ่นเด้
แม่น
ซอยจุ
ซอยจุสองจานพุ่นเด้
สุดคูเปอร์นะ
เออ
กินดีกว่าบ่งออีก
มันมัน มันเลือกกินคือมื้อนี้คูเปอร์
คูเปอร์ได้ได้มาได้จักบาทก็
มาลัยทั้งหมดเจ็ดพัน
เจ็ดพันกูแม่มึงเอ้ยกูได้สี่สิบบาท
พูด เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
เปอร์เปอร์ได้อันตอนแรกได้ค่าซ่อมรถ
ลูกสาวอาบน้ำมาแล้วครับ
แปดพัน
แต่บ่ทันสระผมครับ
ค่าซ่อมรถคูเปอร์นะลูกพะนะ
ฝาก ได้ในถึงแสน Subscribe ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ค่าแอร์คูเปอร์พะนะ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ